มีคนเคยบอกว่าสอนลูกยังไงก็ได้แบบนั้น แต่ก็ไม่เสมอไปหรอกค่ะ เพราะครอบครัวนี้เขาสอนลูกดี แต่ลูกเลือกไม่รักดีเองต่างหาก อย่างเช่นครอบครัวนี้ที่เคยมีความสุข ลุงเข้มชายอบอุ่นใจดี กับป้าพินมีลูกด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าหนึ่ง ลุงเข้มกับป้าพินอบรมเลี้ยงดูหนึ่งมาด้วยความรัก และสอนให้รู้จักคุณงามความดี ตามที่พ่อแม่คนหนึ่งจะสอนได้ หวังว่าลูกชายจะเป็นคนดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แต่หนึ่งกลับไม่ใช่ลูกชายในฝัน เขาไม่เคยทำงานจริงจัง วันๆเอาแต่เกเร ติดเม็ดสีแดงๆส้มๆ และเที่ยวเล่นไปวันๆ พ่อกับแม่ที่แก่เฒ่ายังต้องกัดฟันทำงานเล็กๆน้อยๆรับจ้างบ้าง ขายของเก่าบ้าง เพื่อหาเงินส่งให้ลูก ทุกครั้งที่หนึ่งมาขอเงิน หากพ่อแม่ไม่มีให้เขาก็โวยวายอาละวาด และทำลายข้าวของในบ้านเป็นประจำ เสียงจานแตก เสียงเก้าอี้ล้ม เป็นภาพชินตาของบ้านหลังนั้น แม่ร้องไห้ทุกคืน พ่อได้แต่นั่งถอนหายใจ ร่างกายสั่นเพราะโรคชรา แต่ใจก็ยังรักลูกเกินกว่าจะปล่อย เพื่อนบ้านหลายครั้งก็เข้ามาเตือน อ้ายเอ้ย ฮักลูกมันบ่ผิดดอก แต่การตามใจลูกบ่ฮู้จักผิดชอบชั่วดีเนี่ย มันสิทำลายลูกแล้วก็โตอ้ายเองเดะ แต่พ่อก็เพียงก้มหน้า จักสิเฮ็ดจั่งใดเขาก็เป็นลูกผู้เดียว ทุกวันหนึ่งจะหันหน้าเข้ามุมบ้าน ทำเหมือนที่เขาเคยทำเป็นประจำ พ่อกับแม่อยู่ด้วยความหวาดผวาและระแวง เพราะหนึ่งอาการเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ไม่ใช่แค่พ่อแม่ที่กลัว คนข้างบ้านก็กลัวไปด้วย ยิ่งนานวันสติสตังหนึ่งก็เริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เดินอ้อมบ้าน พูดจาไม่รู้เรื่อง อาการคลุ้มคลั่งหวาดระแวง จนวันหนึ่ง เหตุการณ์เลวร้ายที่สุดก็มาถึง หนึ่งกลับบ้านในสภาพขาดสติ เขาตะโกนเรียกหาเงินจากพ่อแม่ แต่เมื่อไม่ได้ หนึ่งก็ผลักพ่อใส่กำแพงบ้าน จนได้รับบาดเจ็บ เมื่อแม่เข้าไปห้าม ก็โดนผลักออกมาอย่างแรง ด้วยความโมโห หนึ่งขู่ว่าจะเผาบ้าน ถ้าเขาไม่ได้เงินตามที่เขาต้องการ พ่อพยายามเข้าไปห้าม มือสั่น แต่ตะโกนออกมาด้วยเสียงสั่นเครือว่า พ่อแล้ว ถ้ามึงยังเป็นแบบนี้ พ่อกับแม่ก็บ่มีหยังสิให้ดอก ฮู้อยู่บ่ มึงกำลังทำลายชีวิตของเจ้าของ เสียงตะโกนนั้นทำให้เพื่อนบ้านรีบเข้ามา และแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาหยุดหนึ่ง แต่ไม่ทันที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง บ้านไม้เก่าๆก็ถูกเพลิงไฟมอดไหม้ทั้งหลัง แม่กับพ่อรีบวิ่งออกมาจากบ้านด้วยหน้าตาที่ตื่นตระหนกตกใจกลัว สีหน้าซีดเผือด ร่างกายสั่นเทา บ้านทั้งหลังที่เคยเป็นที่อยู่อาศัย ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว น้ำตาค่อยๆไหลริน ท่ามกลางเพลิงไฟที่ร้อนระอุ กับหนึ่งที่ยืนมองดูด้วยสายตาที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ว่าพ่อแม่กำลังทุกข์ใจแค่ไหน เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง เขาถูกนำตัวไปยังที่ควบคุม หลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ยังคงไปเยี่ยมลูก หลังกำแพงห้องขัง แม่พูดทั้งน้ำตา พ่อกับแม่ก็ฮักลูกคือเก่า แต่พ่อกับแม่เฒ่าแล้ว อยากเห็นลูกกลับโตกลับใจเป็นคนดี พ่อยืนมองลูกชายน้ำตาคลอ หนึ่งเอ้ย ความฮักของพ่อแม่บ่ได้มีให้โตเอาไปไว้เผาผลาญ แต่มีไว้เป็นแรงให้โตเอาไปเปลี่ยนชีวิตเจ้าของ ให้โตคิดเอาเด้อว่าสิอยู่หม้องเก่าหรือสิเลือกเดินทางใหม่ นั่นก็อยู่ที่โตแล้วล่ะ หนึ่งเงียบไปนาน ก่อนจะก้มหน้าร้องไห้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี รักลูกไม่ใช่การตามใจทุกอย่าง แต่คือการสอนให้ลูกรู้จักถูกผิด พ่อแม่ที่รักจนลืมวางขอบเขต อาจเผลอผลักลูกเข้าสู่ทางมืด และเมื่อลูกผิดพลาด ก็ไม่ใช่การหาทางปกป้องทุกครั้ง แต่คือการให้เขารับผลเพื่อจะได้เรียนรู้และกลับตัวจริงๆ